งึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากได้จักกักมันเป็นบ่คึกบ่คัก ตึงตึง ตึงต้อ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 งจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลง ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลงมันเป็นบ่ลงบ่เลงมันเป็นคือโซ่บ่เข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง ตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือนี่แหละประเทศไทยประจำวันศุกร์นะครับแล้วมาถึงวันศุกร์ที่ไรก็จะเป็นเขาเรียกว่า สกู๊ปสรุปข่าวในแต่ละสัปดาห์โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองนะฮะและวันศุกร์ นะทางนี่แหละประเทศไทยทาง V5 เวลา สองทุ่มครึ่งแบบนี้จะพบกับ คุณศรีนะครับแล้วก็คุณบุญกรมซึ่งเราก็จะมานั่งพูดคุยกันเรื่อง วิจารณ์การเมืองนะซึ่งกำลังสนุกเลยสัปดาห์นี้มาพบกัน2รอบแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องร้อนแล้วนี่ก็ร้อนจริงๆเพราะว่า คราวที่แล้วที่เราได้คุยกันประมาณสักวันเราคุยวันพุธนะฮะ วันพุธนะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคณะมนตรีแล้วก็บอกว่าคุณเฉลิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะ มีฤทธิ์มีเดชพอสมควร นะทั้งที่บอกว่ายินดีทำตามคำสั่งนายกทุกอย่าง แต่โดยการวิจารณ์ มากมายโดยเฉพาะเรื่องของการแทงข้างหลังอะไรต่างๆนี่ล่าสุดคุณเฉลิมบินไปพบ คุณทักษิณแล้วฮะ ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาปูดบอกว่าคุณเฉลิมบอกว่ามีแก๊งไอติมที่ทำเนียบคอยชี้นำนายกรัฐมนตรี นะฮะปรากฏว่าคุณสุรนันท์เวชชาชีวะวันนี้เองครับก็ออกมาชี้แจงเรื่องแก๊งไอติมแล้วก็มีการถ่ายรูปกินไอติมลง Facebook นะฮะทีนี้ก็มีข่าวว่า คุณเฉลิมเนี่ยก็ไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกง นะที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นแรงกระเพื่อมไหมฮะในรัฐบาลซึ่ง
คือ ครับคือเรามองอย่างนี้นะฮะคือการปรับคณะรัฐมนตรี ครั้งนี้ ไอ้การปรับมันก็มีสองฝ่าย ด้านหนึ่งที่ด้านที่บอกที่มันด้านทำงาน
ครับ
ก็มีตั้งแต่เอา คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
ร่วมกับทางคุณวราเทพแก้ปัญหาเรื่องข้าว
ครับ
นะครับ อันนี้เขาก็ทำเริ่มต้นปั๊บวัน ไปถวายสัตย์ปฏิญาณวันที่ 30พอวันที่1ก็ลงมติ
ครับ เรื่องข้าว
เลิกข้าวให้เป็น 15,000 บาทตามเดิม
ชาวนาเฮ
ชาวนาเฮไปให้ปัดกลับลำไม่ถูก
ครับไปไม่เป็นเลย
ไปไม่ถูกนะครับอันนี้
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ครับ
คือให้คุณท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอะไรนะคุณอะไร
สุรพงษ์
คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเนี่ย ขึ้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ซึ่งท่านควรจะเป็นตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแต่ปรากฏว่าไม่รู้เพราะอะไรก็ให้คุณเฉลิมขึ้นเป็นรองอันดับหนึ่ง
ครับ
หมายความว่าถ้าท่านนายกไม่อยู่เนี่ยคุณสุรพงษ์ก็ต้องนั่งโต๊ะประธานประชุม
ครับ
และคนที่สองเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนที่สองก็คุณนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาล
ครับ
ก็ เรามองเห็นเลยว่าการปรับครม.คราวนี้ปรับตำแหน่งคราวนี้เอาคนที่ไว้วางใจที่สุดเข้ามาอยู่
เข้ามานั่ง
เข้ามานั่งนะ
หมายถึงว่าไว้วางใจทางด้านการทำงานฝีมือ
การทำงานแล้วก็
หรือว่าไว้วางใจว่าไว้ใจได้ไม่ได้
คือ
แบบไหนฮะ
มันบทเรียนจากกรณีที่คุณสมัครสุนทรเวชคุณทักษิณก็ให้
ครับ
คุณสมัครเป็นนายกแล้วมันเกิดกรณีงูเห่าเงอขึ้นมาแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารได้สำเร็จ
อ้าวอย่างนี้แสดงไม่ไว้ใจคุณเฉลิมเหรอฮะ ถึงได้ขยับลงไปเป็น
ก็ คงไว้ใจมั่ง
ฮะ
ทีนี้เรามองไอ้ด้านดีนะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดก็ทำงานด้วยกันไป
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอย่างคุณปูเนี่ยท่านก็ไปควบกลาโหม
ฮะ
ปรากฏว่าคนที่ ต้อนรับอย่างดีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็บอกว่าอุ้ยที่ใครกลัวจะมาล้วงลูก <laughs> รู้ไม่ได้หรอก
ฮะฮะ
แล้วท่านมาเนี่ยจะทำให้ท่านสั่งงานได้ดีขึ้น
ครับ
ปัญหาใต้ปัญหาทุกอย่างมันจะดีนะ อันนี้ด้านเราบอกดีเพราะด้าน
คือเคยวิเคราะห์ไปเหมือนกันนะคราวที่แล้วเนี่ยก็มองว่าคุณเฉลิมเองก็มีปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ซึ่งขัดแย้งกันอยู่ภายใน
คือสั้นขัดแย้งกับทาง เลขาธิการสภาความมั่นคงขัดแย้งกับเลขาคุณทวีสอดส่องห้า
คุณทวีสอดส่อง ซึ่งคุณเฉลิมก็บอกว่าคุณทวีเนี่ยแทงข้างหลังเลยต้องหลุดจากตำแหน่ง
ทีนี้ คือ ตอนที่ท่าน พ้นจากตำแหน่งรองนายกไปเป็นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยซึ่งที่จริงตำแหน่งที่สำคัญมากนะ
ครับ ครับ
ท่านก็ ตีขนเยอะแก๊งไอติมมั่งอย่างคนว่าใคร
ล่าสุดเป็นแก๊งไอติม
ทุกคนนั่นเป็นศัตรูท่านหมดนะ ที่วันนี้ ท่านก็มาให้สัมภาษณ์เลย ท่านบอกว่า คือท่านไปกระทรวงนะ
ครับ
ไปกระทรวงเมื่อวานวันที่
ครับวันที่4เข้าทำงาน
4เข้ากระทรวงแต่ท่าน
ปรากฏว่าวันที่4นี่แหละครับแก๊งไอติมเลยฮะเข้าทำงานปุ๊บ
ยังไม่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ
โดยประชุมคณะรัฐมนตรีคราวหน้าเนี่ยท่านบอกท่านต้องผ่าตาแต่วันนี้ท่านบินไปพบคุณทักษิณ ในขณะเดียวกันท่านก็บอกว่านี่นะ การเมืองต่อจากนี้ไปนายกจะต้องเผชิญขวากหนามรัฐบาลสั่นสะเทือนเพราะบุคคลภายนอกอย่างองค์กรอิสระอะไรต่างๆเนี่ย
นี่คุณเฉลิมพูดนะ
ฮะพูดและ จะลากยากลำบากมากเนี่ย เมื่อขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกท่านพูดอย่างนี้นะคุณเฉลิมพูดอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่รู้คุณยิ่งลักษณ์จะรู้สึกหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่คุณเฉลิมท่านประเมินตัวท่านเองว่าอย่างนี้
ครับ
เราก็มองว่า ไอ้แรงไอ้การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ด้านที่คนยอมรับคนทั่วไปก็ยอมรับเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีที่ดีมากอะทุกทั้งนักวิชาการทั้ง
ครับ ฮะ
แม้กระทั่งผบ.ทบ.ก็ยอมรับทุกคน
โดยภาพรวมจากภายนอกเนี่ยผมว่าดูดีขึ้นเยอะ
ยกเว้นคุณเฉลิมท่านเห็นไม่เห็นด้วย
นะฮะ ตอนนี้ก็ดูจะมีปัญหาอยู่สองสามท่าน
ไม่ก็มีคนเดียว คนอื่นไม่มี
อีกอันหนึ่งพี่ศรีต้องอย่าลืมมองนปชด้วยนะฮะที่มีการปรับแล้วคุณตู่จตุพรก็ออกมาพูดทำนองว่า
ไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ยังไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีนะฮะ
นะ ฮะ ครับ
ลองคุณบุญก
เอาคณะมนตรีก่อนนะฮะ
รมว่าไง
คือคำว่าแก๊งไอติมเนี่ยนะครับเป็นฉายาที่เขาใช้กับพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
นะครับว่าแก๊งไอติมของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือพวกสสเด็กๆที่อยู่แวดล้อมกับคุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีคุณชวนนท์คุณ อะไรนะโสภาคุณอะไร
ครับ ก็คือยังเด็กอยู่และเดียงสา
ก็คือพวกแก๊งไอติมก็คือยังกินไอติมอยู่นั่นเถอะ
ฮะ ฮะฮะ
นะครับทีนี้พอคุณเฉลิมมาใช้กับ ในการปรับครม.ครั้งนี้นะครับคนที่ก็คงต้องการกระทบไปถึงคนที่อยู่ในทำเนียบซึ่งก็เป็น
คือคนใกล้ชิดคุณยิ่งลักษณ์ว่างั้นนะฮะหลายๆคน
ก็คือเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ
ท่านสุรนันท์เวชชาชีวะ ฮะ
ทางคุณ
คุณอะไรฮะที่มีบทบาท
แม้ทั้งโฆษก
นิวัฒน์ธำรง
สำคัญ
คนใหม่
ก็โดนด้วย
แล้วฮะ
คุณประดอนก็โดนด้วย
ครับ
ทุกคนโดนหมดอ่ะ
แต่คุณพระดอนนี่ไม่ไอติมแล้วนะฮะผมว่า
ไม่ใช่ โดนด้วย
ท่านอายุเยอะแล้ว
เพราะนั้นคือโดยภาพรวมคือโดยผมมองในส่วนตัวผมมองว่าคุณเฉลิมเนี่ยถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่พอใจนะครับจากการปรับครม.เนี่ยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าท่านออกมาอาละวาดต้องใช้ว่าอาละวาดนะครับเพราะว่าท่านให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ฮะ
แล้วก็ดูเดือด
ครับ
ใช้คำพูดที่ไม่ว่าจะกับคุณทวีก็ตามหรือแม้กระทั่งกับท่านนายกรัฐมนตรีก็ตามนะครับ ถึงแม้จะใช้คำพูดลักษณะที่รุนแรงก็ตามแต่ว่าผมว่าจะไม่มีผลกระทบหรือส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลนะครับ
ครับ
ผมมองอย่างนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะเป็นนักการเมืองเก่าแล้วก็ มีอาวุโสในทางการเมืองแต่ว่าถ้าดูถึงสถานภาพปัจจุบันของท่านนะครับในพรรคหรือในคณะรัฐมนตรีก็ตามนะครับผมว่าท่านยังไม่มีสถานภาพพอที่จะ ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลสสของท่านสสในกลุ่มของท่านก็ไม่มีนะครับท่านอาจจะพยายามที่จะไปอิงกับสสอีสานบางกลุ่ม บางส่วนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น มีมากมายนะครับในขณะเดียวกัน
ฮะ
บทบาทในทางการเมืองของท่านนะครับก็ไม่ค่อย จะมีอะไรมากนักนะครับ ผมว่าในระยะแรกเนี่ยท่านอาจจะไม่พอใจนะครับแต่ว่าท่านอาจจะพูดจาตามนิสัยของท่านนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่า
ครับ ครับ
ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรคุณโด่งคงจำได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณก่อนจบรายการ
ครับ
คุณโด่งถามพวกเราว่า
ครับ
ตกลงคุณเฉลิมจะลาออกไหม
ครับ
นะฮะคงจำได้นะฮะ
ครับ
พวกเราตอบเหมือนกันว่าคุณเฉลิมไม่ลาออก
ไม่มีใครคิดว่าจะลาออก
ไม่คิดว่าใครจะลาออกนะครับเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันว่าท่านไม่ลาออกนะครับการที่ท่านไปพบกับคุณทักษิณไม่ว่าจะพูดด้วยประเด็นอะไรหรือมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับในท้ายที่สุดแล้วผมกลับมาผมคิดว่านะครับท่านกลับมาก็คงจะ
เรียบร้อย
ทำงานต่อไป นะฮะ
พี่ศรีมองอย่างนี้ไหมฮะว่าที่คุณเฉลิมออกมาแล้วว่าเนี่ยผมคิดอย่างนึงว่านักการเมืองระดับนี้ไม่ใช่อารมณ์หรอกนะฮะผมมองคือผมถามพี่ศรีว่ามองมุมนี้ไหมว่าคุณเฉลิมที่ออกมาอาละวาดเนี่ยเพียงเพราะต้องการให้คุณทักษิณเรียกไปพบแล้วจะได้เจรจาอะไรกันบ้าง
คืออย่างนี้ฮะคือก็เอาเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณต้องต่อรองให้ได้
ครับ
นะถ้าคุณต่อรองไม่ได้ไม่มีนะแล้วคุณเฉลิมมีอะไรต่อรอง
แต่ลองให้เงียบนะฮะ
นี่ ก็คุณเฉลิมต้องบอกต่อไปนี้คุณจะเจอแน่นะเจอศึกหนักแน่แล้วขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ไปที่พอมาดูตอนนี้นะครับ ก็จึงเป็นจริงอย่างคุณเฉลิมว่าเพราะตอนนี้ฝ่ายค้านเนี่ย กำลังเล่นทุกอย่างแล้ว
ครับ
นะ อาศัยองค์กรอิสระเนี่ย ทั้งยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญจะตีความเงินกู้2 ล้าน 2.2 ล้านล้านนะครับ
อืมครับผม
น้ำก็ยื่นแล้วนะยื่นถอดถอนรัฐบาลแล้ว
ครับ
อะไรสารพัดที่จะโดนเนี่ยรัฐบาลจะโดนก็เจอหนักแน่ แต่รัฐบาลก็ห่วงเขาก็ไม่ห่วงเพราะเขาทำถูกกฎหมายอ่ะ
ครับ
นะ
ครับ
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรต้องดูต่อไปว่า ทางองค์กรอิสระจะเล่นอะไรไหม
ครับ
ทีนี้มามองถึงด้าน นอกจาก ใช้องค์กรอิสระแล้ว คราวนี้พรรคประชาธิปัตย์เปิดหน้าชนนะ
ครับ
แต่ก่อนสมัยเดิมที่พวกพันธมิตรประชาธิปัตย์เป็นอีแอบอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่คราวนี้เดินหน้าเต็มตัว
พันธมิตรก็ไม่ให้แอบแล้วฮะ
ตอนนี้พันธมิตรไม่มีแต่ตอนนี้
พันธมิตรออกมาโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำนะฮะไม่ให้แอบแล้ว
ออกมาเต็มที่เขาออกมาเต็มที่
ฮะ
ทำไมถึงเราต้องมองทำไมเขาต้องรีบเร่งอันนี้
อืมทำไมครับ
เราก็มองหนึ่งนะ วันที่26 สิงหาเนี่ย
ครับ
อัยการจะฟ้องไม่ฟ้องคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ
ใช่ครับ ครับ
เป็นจำเลยถ้าเป็นจำเลยที่คุณเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยฮะ
เหนื่อยคดีฆ่าคนแล้ววันที่6 สิงหาจะที่ศาลจะตัดสินคดี6 ศพที่วัดปทุมวนารามอีกด้วย
ครับ
นะฮะทั้งหมดนี้ไม่สุขไม่สนุกและขณะเดียวกันการถ้ารัฐบาลทำสำเร็จในโครงการ